สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมโตเจนในวันนี้เราจะมาทำเมนูเกี๊ยวทอดกรอบกันนะครับ โดยส่วนผสมก็จะมีตามนี้ อันดับแรก อันดับแรกนะครับ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวกับ ผงคนอร์นะครับ ต่อมาเป็นอันนี้เนี่ยก็คือพริกไทยกับขมิ้นนะครับ ต่อมา อันนี้เนี่ยขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ แผ่นเกี๊ยวนะครับ อันนี้เนี่ยคือแผ่นเกี๊ยวนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่คือแผ่นเกี๊ยว ต่อมา ต่อมาอันดับที่สองนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยคือเป็นไส้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะใส่ไส้อะไรก็ได้ที่เป็นเนื้อสัตว์นะครับ ส่วนของน้องเจเนี่ย ไม่มีเนื้อหมูก็เลยใช้เป็นเนื้อไก่ เนื้อไก่บด บดแทนนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันดับ อันดับแรก อันดับแรกเอาหมูก่อนนะครับ หมูใส่ลงไปหนึ่ง หนึ่งช้อน สองช้อน แล้วก็สามช้อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็เทส่วนผสมตรงนี้ไปให้หมดเลยนะครับ เราจะลืมพูดอย่างหนึ่งนะครับ พริกไทยกับขมิ้นเนี่ย มันเนี่ยมีประโยชน์นะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ส่วนผสมไปทั้งหมด ที่เราเตรียมไว้แล้วก็คนนะครับ คนให้ ให้ให้เนื้อไก่บดของเรานะครับ มัน ให้ส่วนผสมของเราจับตัวกับเนื้อไก่บดนะครับ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ที่เราในระหว่างทำโดยจะพูดนะครับ ก็คือพริกไทยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยต้องระวังนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใส่พริกไทยไปเยอะ มันมันไม่ได้เผ็ดหรอกครับ แต่คือมันเนี่ยจะสมมุติถ้าเกิดถ้าเกิดเทไปสูงเนี่ยก็ ก็สามารถทำให้เราฮัดชิวได้นะครับ เพราะผงพริกไทยนะครับ ต่อไปก็คนไปต่อนะครับ นี่ครับคน คนให้มันได้แบบนี้นะครับ ตัวเนื้อหมูเนื้อไก่ของเราเนี่ยก็จะมีสีแบบนี้นะครับ ต่อมา แผ่นเกี๊ยวนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ซึ่งอันนี้เนี่ยโตตีเนี่ยต้องสอนเพื่อนๆนิดนึงนะครับแผ่นเกี๊ยวอันนี้นะครับ สมมติเพื่อนๆคิดว่าเอาด้านไหนก็ได้ เอาด้านไหนก็ได้นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับต้องเอาเอาด้านด้านแหลมๆตรงนี้นะครับด้านแหลมๆตรงนี้หรือว่าขอบนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ ด้านแหลมๆตรงนี้เนี่ย เอามาหาตัวของเรานะครับแล้วเราทับพับนะครับก็พับ พับแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ ซึ่งต้องต้องเอาปลายทั้งสองอันเนี่ยประกบ ประกบกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะต่อต่อมา ใช้เนื้อหมูของเรานะครับ พอดีเลยนะครับมันเนี่ยมีช้อนอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยตัวจริงเนี่ยจะใช้เนื้อหมูไม่เยอะนะครับใส่ลงไปเลย พอใส่ลงไปเสร็จแล้วปุ๊บ ก็พับแบบแบบที่เราได้สอนนะครับให้ปลายประกบกันแล้วก็ทำเนื้อหมูแบนๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำเนื้อหมูแบนๆเนี่ยมันเนี่ยจะจะทำให้สุกทั่วถึงนะครับ ไม่ใช่เนื้อหมูสิเนื้อไก่นะครับพอดีว่าตัวจริงเนี่ยใช้เนื้อเนื้อหมูนะครับเยอะกว่าเนื้อไก่นะครับนี่ครับพอได้มาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับต่อมา ตัวเจก็ลืมไปเหมือนกัน น้ำมันนะครับ น้ำมันนะครับอันดับแรกเราก็มาทำแบบนี้เลย ทำแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะใช้ช้อนก็ได้แต่ แต่ของต้องเจมีอันนี้นะครับมันเนี่ยจะทำให้การทาน้ำมันเนี่ยครับง่ายขึ้นนะครับ ทาน้ำมันไปเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะทาสองด้านก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ อันนี้อันอันแรก เหลืออีก หลายอันมากเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ตรงเจอาจจะเอาเป็นสามอันนะครับ ซึ่งตัวเจเนี่ยจะเอาเป็นสามอันไม่ใช่สามสี่หกอันนะครับ ต่อมาก็เอาเนื้อหมูที่เราผสมใส่ลงไปนะครับไม่ต้องเยอะนะครับถ้าถ้าเกิดเยอะเยอะแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมันอาจจะสุกสุกสุกไม่ทั่วถึงนะครับนี่นะครับ ต่อมาก็ทำเป็นเหมือนเดิม เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ทำให้มันแบนๆเหมือนเดิมแล้วก็ใช้ ก็ใช้อันนี้นะครับ ปาดไปเหมือนเดิมนะครับ ได้แล้วอันที่ อันที่หนึ่งสองได้แล้วอันที่สองต่อมาอันที่สาม อันที่สามนะครับก็ใส่เนื้อหมูของเราลงไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็ประกบครับ พอประกบแล้วก็น้ำมันนะครับ ใส่ ไม่ใช่ใส่สิ ไม่ใช่สิใส่สิครับทาลงไปนะครับนี่นะครับได้สามอันแล้วนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยตัวจริงเนี่ยจะไม่ใช้เนื้อหมูนะครับตัวจะใช้แบบเพรียวๆแบบนี้เลย เพราะ เพราะว่าสองอันนี้เนี่ยมันเนี่ยอร่อยเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็ทาน้ำมันนะครับ นี่นี่นะครับแบบนี้ครับ เพื่อนๆครับจะหยิบพอดีเลยนะครับเมื่อกี้นึกว่าตัวเองเนี่ยหยิบไปเพิ่มนะครับตัวเองหยิบไป สองอันพอดีเลยนะครับ หกหกไม่เป็นไรครับมีอีกอันครับ ต่อมาอันสุดท้ายนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วครับ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ต้องขอตัวจีเนี่ยจะเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันหรือเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปทอดไหน เพื่อนๆครับอันนี้เนี่ยมันเนี่ยดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะใกล้เสร็จแล้วนะครับซึ่งตรงจีเนี่ยจะกินกินเกี๊ยวทอดกรอบกับน้ำจิ้มบ๊วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะมีความหวานนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ใกล้จะเสร็จมากมากมากเลยนะครับ ต่อมาเพื่อนๆอาจจะถามว่าหมู ไม่ใช่หมูสิเนื้อไก่ตรงนี้เนี่ยจะเอาไปทำอะไรได้อีกก็ เนื้อไก่ตรงนี้ก็เอาเอาไปทำ เกี๊ยวเกี๊ยวทอดกรอบรอบต่อไปนะครับ ต่อมาดูดูเหมือนว่า มันเนี่ยจะมี มีมด มดหนึ่งตัวอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เหลืองน่ากินมากเลยครับต่อมา คลิปเราขาดอะไรไปไม่ได้ นอกจากการจัดจานนะครับ อันนี้คือว่าจานนี้ต้องดีน่าจะเอาวางนะครับ วัตถุดิบวันนี้เยอะมากเลยนะครับ ต่อมานี่นะครับมีที่คีบอยู่นะครับ นี่ครับอันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่ สาม อันที่สี่ห้าแล้วก็อันที่หก หกอันนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองชิมให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ ร้อนเหมือนกันนั่นเนี่ยครับ อันนี้เนี่ยก็คืออันที่ไม่มีเนื้อไก่นะครับ เตยขอชิมก่อนนะครับ อืม อืม เพื่อนๆครับ มันกรอบมากเลยนะครับ ต่อมาได้กินสองอันนี้นะครับ ลืมอย่างหนึ่ง ว่าแล้วจะไปรสชาติ แปลกๆไปนะครับก็คือน้ำจิ้มบ๊วยเทลงไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อมาเราลองจิ้มกันดูนะครับ กินนะคะ อือ อร่อยมากเลยนะครับ ต่อมา ลองอันที่มีเนื้อ เนื้อไก่อยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอลองชิมเลยนะครับ อืม อื้อหือ เพื่อนๆครับอร่อยมากเลยครับ ต่อมามาจัดจานกันเลยนะครับ ต่อมาอันนี้นะครับก็คือ ผักชีนะครับ เมื่อกี้น้ำจิ้มเกือบหกนะครับ ต่อมาเราจะหาต้นเล็กๆนี่ครับใบนี้ครับ ใส่ลงไปตรงกลางนะครับ ต่อมาอันนี้ครับ อันนี้ครับ อันนี้ครับก็คือเกี๊ยวทอดกรอบของเรานะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เราเจยังไม่ได้พูดนะครับก็คือสมมุติเพื่อนๆไม่มีเนื้อไก่เพื่อนๆจะถามว่าใช้เนื้อหมูเนื้อปลาเนื้อกุ้ง หรือเนื้ออื่นๆได้ไหม สรุปได้นะครับ แต่มันเนี่ยต้องเป็นบทๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบความรู้จริงๆแบบนี้ก็ลืมกดติดตามช่อง TJ academy ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ